สวัสดีค่ะทุกคน ช่วงนี้ที่เยอรมันก็อยู่ในช่วงฤดูใบไม้ผลินะคะ ซึ่งบรรยากาศช่วงนี้ก็จะไม่หนาวมากค่ะ แดดดีๆแบบนี้ ทุกคนก็จะออกนอกบ้านนะคะ ไปทำกิจกรรมกลางแจ้งกันค่ะ ชาวเยอรมันเป็นชาติที่ผู้คนชอบออกกำลังกายมากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะเรื่องเดินนี่ขอบอกว่าเดินเก่งกันทุกคนค่ะ และโดยเฉพาะกิจกรรม adventure เดินป่าเดินเขานี่ขอบอกว่าเป็นที่โปรดปรานของชาวเยอรมันมากๆค่ะ ปั่นจักรยานขึ้นเขาลงห้วยนั่นเหรอคะ โอ้ยขอบอกค่ะ ชิลค่ะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของชาวเยอรมัน ปั่นจักรยานเป็นกันตั้งแต่เด็กค่ะ เรื่องออกกำลังกายนี่ถือเป็นเรื่องปกติของชาวเยอรมันเลยนะคะ เพราะว่าชาวเยอรมันถือว่าเป็นคนที่รักสุขภาพมากๆเลยล่ะค่ะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบกิจกรรม adventure แบบนี้ ขอแนะนำให้มาเที่ยวเยอรมันเลยนะคะ รับรองไม่ผิดหวังค่ะ มีสถานที่ท่องเที่ยวให้ทุกคนได้ไปทำกิจกรรมเยอะแยะเลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย